เวนัสทธาโสที ภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต ก็ให้คุณโยมนะมองดูพระพุทธเจ้านะทั้งห้าพระองค์ เราย้อนหลังไป ที่เราได้เวียนเทียนเมื่อตะกี้นี้นะย้อนหลังไปทำใหม่ นะก็ ไม่ได้เท่าเก่าแล้วนะบุญกุศลของทุกคนที่ได้ เวียนเทียนประทักษิณสิบห้ารอบนะ องค์ละสามรอบนะเพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระกุกุสันโธนะโกนาคมโนกัสสโปโคตมะพระศรีอริยเมตไตรที่ เราได้มองเห็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่ณสถานที่แห่งนี้ วันนี้คุณโยมผู้มีบุญวาสนาบารมีเป็นผู้ที่ยังมีร่างกายสังขาร ยังสวดมนต์ได้ยังเดินไปไหนได้ร่างกายสังขารยังพอเป็นไปอยู่ได้ด้วยบุญกุศล ที่ได้เกิดมาในภพภูมิของมนุษย์โลกแห่งนี้ ให้ยอมพิจารณานึกคิดว่าโลกนี้ไม่ใช่ที่อยู่ของเราทุกคนเกิดมาสร้างบารมีบนพื้นปฐพี บนพื้นแผ่นดินอย่างโลกนี้ ดูพระพุทธรูปนะพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ท่านได้ฝากไว้ว่า ทุกคนเกิดมาต้องแก่ ต้องเจ็บต้องตายและที่สุดต้องจากโลกนี้ไปไม่มีใครผู้ใด ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายหรือไม่จากโลกนี้ไปทุกคนยอมรับความเป็นจริง ของพระธรรมองค์สมเด็จของ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่ายังเหลืออีกหนึ่งพระองค์ ถ้าใครไม่เนิ่นช้า อย่าได้ประมาทไม่นิ่งนอนใจทุกคนได้เจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลห้า สมาทานศีลแปดถ้าตั้งความปรารถนาขอให้ได้ไปเกิดยุคพระศรีอานหรือยุคพระศรีอริยเมตไตรคือองค์ที่ห้าที่เรามองเห็นอยู่นี้นะก็ขอบุญกุศล แล้วบุญกุศลอันใดนะที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พระบารมีตลอดทั้งญาติโยมทั้งหลายที่มาสร้างบารมีอยู่ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้ ขออธิษฐานจิตร่วมกันที่ได้มาสร้างบุญกุศลวิบากแห่งกุศลกรรมวิบากแห่งคุณงามความดีที่ได้มาเดินเวียนเทียนสิบห้ารอบณสถานที่แห่งนี้ ขอจงเป็นรอบที่ออกจากกองทุกข์ออกจากวัฏฏะสงสาร ออกจากกองกิเลสตัณหาอุปทาน ออกจาก สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ยังร้อยลัดอยู่ในกายจิตของเราด้วยบุญกุศลที่ได้มาบำเพ็ญร่วมกันในครั้งนี้ ขออำนาจบารมีแห่งคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ตลอดทั้งเทพเทวดา ผู้ดูแลพระพุทธศาสนาพระอินทร์พระพรหมพระยมกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้ดูแลพระพุทธศาสนาตลอดทั้งพญาศรีสุโธพระนางแม่ปทุมมา ที่ดูแลพระพุทธศาสนาอยู่ในช่วงนี้ก็ขอบารมีทั้งหมดนี้ มาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับดวงจิตดวงใจของญาติโยมที่อยู่ณเบื้องหน้านี้ขอพลังอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ จงเป็นอานุภาพอันยิ่งใหญ่นำพาคุณโยมได้ปรารถนาคิดนึกสิ่งใด ขอบุญกุศลที่ได้มาร่วมกันในครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คุณโยมได้ออกจากกองทุกข์ออกจากวัฏฏะสงสารออกจากการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะ ขอบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติในครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คุณโยม ได้เป็นกองเสบียงลำเลียงนำส่งยังวันหน้าภพหน้าชาติหน้าปรารถนาคิดนึกสิ่งใด ขอจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการจนถึงที่สุดแห่งกองทุกข์คือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่าน เทอญ
สาธุ
สาธุ
สา ธุ สาธุ
อนุโมทามิก็ขออนุโมทนากับโยมที่ได้มาปฏิบัติ ในครั้งนี้นะคุณโยมแงดูนะ พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะเรียกว่ากุกุสันโธองค์ที่สองเรียกโกนาคมโนองค์ที่สามเขาเรียกกัสสปะหรือกัสสโป องค์ที่สี่เรียกว่าโคตมะหรือพระสมณโคดมที่เราอยู่ในองค์ปัจจุบันนี้ที่ท่านได้ปรินิพพาน จากเราไปแล้วแต่ยังเหลือพระธรรมคำสอนไว้อยู่ส่วนองค์ที่ห้านะคือพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอาน ที่เราได้มากราบไหว้ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วหรือวัด ที่มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะก็ชี้แจงให้โยมได้เห็นว่าชฎา ที่อยู่ข้างบนนั้นเป็นยอดชฎาที่เป็นทองคำ เป็นทองแดงเป็นทองเหลืองยอดฉัตรเงินฉัตรทอง แล้วข้างในนั้นมีพระพุทธรูปทองคำ นะแล้วก็พระพุทธรูปประดับด้วยเพชรอัญมณีมีค่าอยู่ในเศียรของ พระศรีอริยเมตไตรส่วนลูกตานั้นทั้งสองข้างให้ยอม เบิ่งมองนะว่าเป็นหินดำที่มาจากนาลันทาประเทศอินเดีย ลูกตาข้างหนึ่งหนักสี่สิบห้ากิโลนะ สองข้างนะที่ยอมเห็นอยู่เพราะนั้นดวงตาแต่ละข้างนั้นเป็นดวงตา หินดำนะเป็นดินจากประเทศอินเดียก็ให้คุณโยมได้รับรู้นะที่พูดให้โยมได้ฟังนี่ก็แหงนดูว่าขอให้คุณโยม ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้รู้ได้เข้าใจได้รู้แจ้งเห็นจริงได้พบแสงสว่างแห่งพระธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยกันทุกคนทุกท่าน เทอญ
สาธุ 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 อนุโมทา
ทำไมเสียงสาธุค่อยลงแล้วหมดแรง ยังมีทองหยอดฝอยทองเป็นขนุนอยู่นะ อันนี้ก็ฟังทางนี้นะ ยอมง่วงไหมปวดท้องฉี่ยัง อาจารย์ปวดแล้ว เอาพูดอีกห้านาทีนะมีคิวลูกศิษย์เราอยู่ อันนี้จะบอกให้ยอมได้รับทราบว่าคุณยอมที่มา วัดเนี่ยนะให้คิดว่าเป็นวัดของพวกเราทุกคน อาจารย์มาสร้างมาเหนื่อยมาลำบากก็จริงอยู่ เมื่อครั้งอดีตก็มีหลวงพ่ออำนาจนะ ท่านมาอยู่ด้วยช่วงหนึ่ง ท่านก็บอกท่านไม่อยากสร้างอะไร อยากอยากสร้างท่านก็ออกแบบโอ้โหคิดให้ แต่ที่สุดแล้วท่านบอกทุกคน ต้องปฏิบัติด้วย พัฒนาอะไรก็ไม่ประเสริฐเท่ากับพัฒนาจิต พัฒนาอะไรก็ผิด ถ้าจิตของเราไม่พัฒนา แต่เราต้องพัฒนา ควบคู่กันไป ทั้งพัฒนา ถาวรวัตถุด้วยพัฒนาจิตของเราไปด้วยนะถึงจะได้ ไปสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์ แต่คนยอมเวียนเทียนนะอาจารย์ก็เดินไป สวดมนต์ไปก็คิดไปเออมีวิบากกรรมอะไรต้องมาเดินไล่กวดตามกันอยู่ตั้งสิบห้ารอบนะต่างคนก็ต่างตามกันนะ ตามไปก็ดีเขาเรียกตามไปสร้างบารมี อาจารย์ก็ประชาสัมพันธ์บอกให้โยมได้รับรู้ว่าจะประกาศให้โยมได้รับทราบว่าปีหน้ามีโยมติดต่อกันไว้เยอะ อาจารย์อธิษฐานไว้นะว่าถ้าได้ที่สร้างวัดเป็นของตัวเองเมื่อไหร่ก็จะไปไหว้พระธาตุพนมทุกปีไปไปอธิษฐานจิตไว้ที่องค์พระธาตุพนม ว่าขอให้ได้มีที่อยู่ของตัวเองจะได้ไปสร้างให้ได้เต็มที่ถ้าไปอยู่ที่อื่น ไปสร้างให้คนอื่นเขาเราไม่ ออกหัวคิดได้เต็มที่เป็นของเราเพราะต้องไป อยู่กับเขา ก็เลยอธิษฐานจิตที่องค์พระธาตุพนมว่าขอให้ข้าพเจ้าได้ที่เป็นของตัวเองให้ญาติโยมถวายให้จะได้ออก หัวคิดได้สร้างให้เต็มที่ไม่ต้องให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับเรา เราคิดจะทำอะไรก็ขอให้เป็นอิสระ แล้วก็ได้ที่มาก็นึกถึงบุญขององค์พระธาตุพนมเพราะเราเกิดปีวานอน กับปีวอกมันคนละปีกัน ปีวอกกับปีวานอนปีเดียวกันไหม ปีเดียวนะ ก็อยู่ด้วยกันได้ อันนี้ก็เลยไปนึกถึงคุณขององค์พระธาตุพนม ก็เลยไปอธิษฐานจิตว่าทุกปีเข้าพรรษาข้าพเจ้าจะมาขอเวียนเทียน น้อมถวาย ร้อยแปดรอบ อธิษฐานไปแล้วจะเดินได้ไม่ได้ยังรู้ก็มันนะโอ้โหมันร้อยแปดรอบมึงจะเดินไหว แล้วมึงอธิษฐานไปได้ไงวะเนี่ย นะก็อธิษฐานแล้วก็ตั้งสัจจะเนาะ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะจะเดินให้ครบร้อยแปดรอบก็ตั้งแต่ สี่โมงครึ่งนะแดดมันยังร้อนอยู่ก็ขอสักห้าโมงกลัวฝ้าขึ้นนะ เพราะแดดมันร้อนใช่ไหมพระธาตุพนมนะก็พื้นก็ร้อน ก็อธิษฐานจิตเดินตั้งแต่ห้าโมงถึงสองทุ่ม ห้าโมงหกโมงทุ่มสองทุ่ม เกือบสามชั่วโมงเดินแบบโยมวน สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็สวดนะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณของหลวงปู่ดูด้วย นะ ปรากฏว่ารอบที่สี่สิบห้านะที่อธิษฐานไว้ไม่มีว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นก็จะขอเดินให้ได้ร้อยแปดรอบพอมาถึงองค์หน้าพระธาตุพนมไอ้กระถางธูปเทียนมันระเบิดตุ้มมากระจายโอ้โหพังงะเลย นะเอ๊ะมันมีอาถรรพ์เยี่ยนอะไรขนาดนี้ที่องค์พระธาตุพนม ก็เดินต่อไปไม่ลดละนะก็หลบนะเพราะ ถังมันแตกกระจายมา ก็ครบร้อยแปดรอบ โดยสวัสดิภาพปลอดภัยขาบวมนิดหน่อย นะ ก็ ถูกหวยนะรอบที่สี่ห้าไปคุยใครฟังไปแทงหวยถูกหมดเลย ก็ปีนี้ไปเวียนใหม่นะ ก็ร้อยแปดรอบไม่มีอะไรระเบิดสักรอบหนึ่ง แต่ก็ร้อยแปดรอบก็เท้าพองนิดหน่อยอันนี้ก็มีลูกศิษย์เดินตามอยู่ประมาณสิบห้าคน พอพอจะถึงร้อยแปดรอบเหลืออยู่ห้าหกคน <laughs> ไปไม่ไปไม่ไปไม่เป็น <laughs> อาจารย์ก็พยายามวนให้มันได้อันนี้เดี๋ยวปีหน้าโยมบอกว่าอาจารย์ โยมจะไปด้วยให้นับนะช่วงเข้าพรรษาอันนั้นเข้าพรรษาปีหน้าใครมาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอาจจะเป็นรถตู้ไปกันพระธาตุพนม ไปค้างคืนแล้วก็ไปเดินวนเวียนเทียนกันร้อยแปดรอบสวดมนต์มันไม่บรรลุให้รู้ไป นะเอาเดินให้มันบรรลุมั่งนะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพวกเราทุกคนนะที่จะเล่าให้ฟังนี่ก็คือ การทำอะไร ทำได้ง่ายๆใครๆก็ทำได้ ถ้าทำอะไรทำยากๆเนี่ยถ้าทำได้สำเร็จแล้วภาคภูมิใจถ้าเวียนสามรอบเนี่ยใครๆก็เวียนได้ก็ไม่ยากอะไรก็เวียนกันอยู่ทั้งประเทศ ถ้าเวียนสิบห้ารอบเนี่ยโยมก็เริ่มยากแล้วใช่ไหม เริ่มไม่ใช่ไหมตอนนี้ดูร้อยแปดรอบอาจารย์ก็เห็นดีกับหลวงพี่นะสิทธาอาจารย์ไม่ได้คิดเองทำมาคิดแล้วก็มารายงานบอกเออดีดีดีสิบห้ารอบวนมาตั้งร้อยแปดรอบไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวไม่มานำโยมวนวันนี้เดี๋ยวกูจะอายเขานะก็เลยตั้งใจมานำโยมเวียนตอนนี้ถ้า ครั้งต่อๆไปเรามาวนกันที่ร้อยแปดรอบจะไหวไหม <laughs> ไม่มีใครกล้ารับปากเลยแค่สิบห้ารอบก็จะชอนแล้ว อาจารย์ก็ว่าก็ดีนะเรามามาเป็นมาพฤติปฏิบัติ มันเป็นโอกาสของแต่ละคนบังคับกันไม่ได้ห้ามกันไม่ได้มันขึ้นอยู่แรงศรัทธาตอนนี้ถ้าทำอะไรง่ายๆนะก็ไม่แปลกเลยใครๆก็ทำได้มันก็ไม่ยากอะไรถ้าทำอะไรทำยากๆแล้วทำได้สำเร็จ เราจะภาคภูมิใจในชีวิตของเรา เพราะนั้นอาจารย์ให้ยอมเงินคนละล้านเนี่ยจ้างให้ลืมว่าอย่าจำนะมาเวียนเทียน สิบห้ารอบที่เนี่ย ยอมรับเงินล้านไปแล้วยอมจะลืมได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ ตั้งล้านนึงทำไมไม่ได้ ฮะ
มันลืมไม่ลงเพราะว่ามันแล้วแต่
จิตมันบันทึกไว้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราทำอะไรจิตก็บันทึกไว้ทั้งหมดแหละ มัน เป็นบุญเป็นกุศลของเราบันทึกดีเพราะนั้นมาที่นี่บันทึกบุญทุกวันทุกวัน บันทึกสะสมไปเยอะๆอาจารย์เดินเหล่ดูแล้วเดี๋ยวหิวเดี๋ยวก็จะบันทึกน้ำมะพร้าวข้างหน้าเนี่ย นะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลที่นี่ยอมหลายคนถามที่นี้ว่า อาจารย์ที่นี่ มีบวงสรวง นะ บ่อย อาจารย์ต้องบวงสรวงบ่อย เพราะต้องให้เทพเทวดามาช่วย